สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่ 20 สิงหาคม 2025 สำหรับคริสเตียนชีวิตของคริสเตียนนะคะ ประตูเป็นสัญลักษณ์ฝ่ายวิญญาณที่พระคัมภีร์นำมาชี้ถึงหนทางสู่ความรอดและความตาย วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องประตูแคบด้วยกัน ที่จะเล็งถึงพระเยซูคริสต์และเส้นทางสู่ความรอดนะคะ พระคำของพระเจ้ามีหัวข้อวันนี้ว่าจงเข้าทางประตูแคบ จงเข้าทางประตูแคบ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ 13 22 ถึง 24 ลูกา 13 22 ถึง 24 ซึ่งมีใจความว่า พระองค์เสด็จไปตามบ้านตามเมืองสั่งสอนเขา และทรงดำเนินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็ม มีคนหนึ่งทูลถามพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า คนที่รอดนั้นน้อยหรือ พระองค์ตรัสแก่เขาทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงเพียรเข้าไปทางประตูคับแคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า คนเป็นอันมากจะพยายามเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้ ท่านทั้งหลายจงเพียรเข้าไปทางประตูคับแคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า คนเป็นอันมากจะพยายามเข้าไป แต่จะเข้าไม่ได้นะคะ ประโยคนี้นะคะเป็น แรงจูงใจที่ทำให้พระเยซูตรัสสอนในเรื่องนี้เพราะด้วยเหตุที่ว่ามีชายคนหนึ่งนะคะท่ามกลางคนที่ติดตามพระเยซู คนคนนี้ก็ถามขึ้นมาบอกว่า พระองค์ คนที่จะรอดนั้นน้อยใช่ไหมนะคะ คนที่จะนำ ไปสู่ความรอดเนี่ยมีน้อยใช่หรือเปล่า ทั้งๆที่คนคนนี้นะคะก็น่าจะเป็นคนที่ได้ยินคำสั่งสอนของพระเยซูมาหลายรอบแล้วนะคะ เขาก็เลยพยายามที่จะ ประมวลนะคะสิ่งที่พวกเขาเนี่ยรับฟังมาจากพระเยซู แล้วเขาก็ได้ตระหนักแล้วก็รู้สึกว่าคำสอนของพระองค์ส่วนใหญ่นะมักเป็นการตำหนิอย่างรุนแรงในเรื่องของความบาปของมนุษย์ และการนำมนุษย์นะคะมาสู่การกลับใจใหม่ และยังมีคำสอนที่เป็นอุปมาถึงแผ่นดินสวรรค์ มันยากเหลือเกินนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีคนจำนวนน้อยมากเลยที่จะสามารถรอด ไปตามอย่างที่พระเยซูทรงสอนได้ แต่พระองค์ไม่ได้ทรงตอบคำถามของคนคนนี้ว่าจะมีคนรอดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ พระองค์เพียงตรัสสอนเรื่องของท่าทีของคนที่จะถูกนำไปสู่ความรอด และวิธีการที่จะนำไปถึงความรอด โดยกล่าวว่า คนที่จะได้รับความรอดนั้น เขาจะต้องเป็นคนที่เพียรนะคะเข้าไปทางประตูแคบ หมายถึงว่าคนคนนี้เนี่ยถ้าอยากจะได้รับความรอดเขาจะต้องตั้งใจมาก ที่จะพยายามเข้าไปสู่ประตูแคบนี้ ประตูแคบนั้นนะคะหมายถึงพระเยซูหรือว่าประตูของพระเยซูคริสต์ และตรัสอีกนะคะพระเยซูยังตรัสในลักษณะของประตูแบบนี้นะคะอยู่ในยอห์นบทที่10ข้อที่7ถึง9นะคะพระองค์บอกว่า พระองค์นั้นเป็นประตูของแกะทั้งหลาย และได้ตรัสอีกบอกว่าผู้ที่มาก่อนพระองค์นั้นเป็นเหมือนขโมยและโจร เราเป็นประตูถ้าใครเข้าไปทางเราคนนั้นจะรอด พระคริสต์ทรงเป็นประตูที่คับแคบกว่าประตูทั้งหลายนะคะประตูนี้นั่นก็คือประตูกางเขน ไม้กางเขนที่เปรียบเสมือนกับประตูคับแคบและทางคับแคบ ดังนั้นผู้ที่จะเข้าประตูนี้ได้ก็คือจะต้องเชื่อวางใจในพระเยซูเท่านั้น ไม่มีนามอื่นที่จะทำให้เขาได้รอดนอกจากพระเยซูคริสต์ผู้สละชีวิตของพระองค์เพื่อจะได้ชีวิตของพวกเรา และทางคับแคบตรงนี้นะคะเป็นทางแห่งการทนทุกข์เพื่อข่าวประเสริฐ เป็นการทนทุกข์เพื่อพระเยซู นะคะเราทุกคนที่เป็นคริสเตียนเราได้แบกชื่อของพระเยซูไว้นะคะการทนทุกข์ตรงนี้อาจจะเป็นการที่ระวังระวัยในการประพฤติในการพูดในความคิดในการกระทำ ที่เราจะต้อง ไม่ทำให้ชื่อเสียงของพระองค์เสียหายนะคะเราต้องระวังตรงนี้เสมอเป็นการ เพื่อจะสำแดงชีวิตไม่ขัดขวางข่าวประเสริฐ เราจะต้องเชื่อฟังและยืนหยัดในความเชื่อ เราจะต้องทิ้งตัวเก่าความผิดบาปเดิมๆความเคยชินที่ขัดขวางในการสำแดงชีวิตที่ดี เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงใหม่รับวิถีชีวิตที่ถูกต้องและบริสุทธิ์ เราจำเป็นจะต้องมีวินัยในการเข้าเฝ้าและใกล้ชิดกับพระเจ้าเสมอ เพื่อชีวิตของเราจะบริสุทธิ์เพื่อพระคำของพระเจ้าที่เรารับเข้าไปจะเป็นโคมส่องทางเพื่อความจริงของพระเจ้าที่เราได้ท่องจำนั้น จะทำให้เราระวังระวัยไม่ทำผิดต่อพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องถ่อมใจ และเราต้องเรียนรู้ในการอภัยไม่แก้แค้น เราต้องทำตามใจของพระเยซูไม่ใช่ทำตามใจของตัวเอง และที่สำคัญเราจะต้องให้พระเยซูเป็นที่หนึ่งในชีวิตไม่ใช่ให้อย่างอื่นสำคัญมากกว่าพระเยซูคริสต์ ไม่ให้อย่างอื่นกลายเป็นรูปเคารพมาแทนที่พระเยซู อย่างที่พระเยซูได้ตรัสไว้แบบนี้นะคะ ผู้ใดจะใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง คือปฏิเสธตัวเองและรับกางเขนของตนเอง และเดินตามเรามา แต่คริสเตียนเป็นอันมากในปัจจุบันนะคะ พวกเขานั้นได้ละทิ้งประตูคับแคบนี้ไป และพยายามที่จะเดินเข้าไปในประตูกว้าง คนเหล่านั้นกำลังเดินวิ่งไปสู่ประตูที่กว้างใหญ่ เพราะประตูกว้างนี้เป็นการเดินทางที่สะดวกสบาย ไม่อึดอัดนะ แล้วก็เขารู้สึกว่ามันราบรื่น มันสะดวกดี สามารถทำตามใจตัวเองได้ ไม่ต้องสนใจคนอื่น ไม่ต้องสนใจใครนอกจากตนเอง ไม่ต้องเชื่อฟังใคร ไม่ต้องยำเกรงใคร ไม่ต้องกลัวใคร มีอิสรภาพในการทำบาป ทำตามใจตัวเอง มีชีวิตและวิถีที่อยู่ในความสุขสบาย มีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย โดยการใช้เงินที่ได้มาอย่างอธรรม นี่ไม่ใช่หนทางแห่งความรอดนะคะ แต่เป็นหนทางแห่งความมรณา เช่นเดียวกับเศรษฐีนะคะ ที่เขารักเงิน แม้ว่าเขาจะบอกมาหาพระเยซูบอกว่าอาจารย์เจ้าข้า ข้าพระองค์จะทำยังไงเพื่อจะได้รับความรอด และพระเยซูก็มองเขาสงสารเขา และพระองค์ก็ตรัสนะคะ บอกว่าเจ้ามีทรัพย์สมบัติมากมาย จงขายทรัพย์สมบัติของท่าน แล้วไปช่วยเหลือคนยากอนาถา คนทุกข์ยากอนาจน คนทั้งหลายที่ต้องการความช่วยเหลือ แต่เศรษฐีคนนี้ทำหน้าเศร้าและจากไป เพราะว่าเขารักเงินทองมากกว่ารักพระเยซูคริสต์ เขารักเงินทองเป็นรูปเคารพมากกว่าในการเลือกที่จะไปสู่ความรอดนะคะ นี่คือภาพที่น่าเศร้าใจมากเลย ดังนั้นการหาเงินของเราไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผิดนะคะ แต่เราต้องระวังไม่ใช่ให้เงินหรือว่าทรัพย์สินเหล่านั้น หรือแม้แต่ความสำเร็จของเรากลายเป็นรูปเคารพที่เรากำลังวิ่งตามอยู่ แทนที่เราจะใช้สิ่งเหล่านั้นในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องระวังระไวในเรื่องนี้นะคะ เราควรเป็นอย่างที่พระเยซูทรงบอกว่าเราควรที่จะเพียรเข้าไปในทางประตูคับแคบนั้น ก็คือเราต้องตั้งอกตั้งใจอย่างมากเลย แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นวิสัยธรรมชาตินะคะ ความอยากเป็นของเรา เพราะว่าความอยากของเราเนี่ยไปในทางโลกมากกว่านะคะ แต่พระเยซูบอกว่าอยากให้เราเนี่ยตั้งใจ ความตั้งใจตรงนี้นะคะ จะมีการช่วยเหลือจากพระเจ้าด้วยนะ ดังนั้นขอหนุนใจพี่น้องบอกว่าประตูคับแคบเนี่ยจะมีอุปสรรคค่ะ แต่ว่า เราไม่ได้เดินเข้าไปเพียงลำพัง เรามีพระเจ้าอยู่เคียงข้าง เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะคอยช่วยเหลือเราพึ่งพาได้ด้วย พระองค์จะนำเรา พระองค์จะเปลี่ยนแปลงเรา และพระองค์รู้ว่าเราอ่อนแอ และพระองค์จะชูกำลังขึ้น พระองค์รู้ว่าเราป่วย พระองค์จะทรงรักษาเรา เพื่อเราจะยืนขึ้นมาใหม่ และตั้งใจใหม่ในการเดินเส้นทางนี้นะคะ และไม่เพียงแค่นี้เรายังมีเพื่อนคริสเตียนแท้ที่จะร่วมเส้นทางเดินนี้ไปกับเราด้วยนะคะ ดังนั้นเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะชูใจกัน และเราจะเดินไปด้วยกันจนไปถึงที่สุดไปถึงเส้นชัยนั้นนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังนะคะ คำถามในวันนี้อยากให้เราคิดใคร่ครวญชีวิตของเรานะ วันนี้ท่านดำเนินชีวิตอยู่ในประตูคับแคบหรือว่าประตูกว้าง ถ้าเราเดินอยู่ในประตูคับแคบขอบคุณพระเจ้า แต่ถ้าเรามีชีวิตที่ยังคงอยู่ในประตูกว้างอยู่นะคะ มันไม่สายนะ ที่เราจะเดินกลับมาหาพระเยซูคริสต์ แล้วถ้าเพื่อนของเราเดินอยู่ที่ประตูกว้าง เราจะช่วยเพื่อนของเรา เราจะนำพวกเขากลับมาเดินอยู่ในประตูคับแคบเหมือนที่พวกเราเดินได้ยังไงบ้างนะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำ เราต้องอธิษฐานเผื่อ เราต้องชูใจ เราต้องนำพวกเขากลับมาสู่คริสตจักร กลับมาสู่น้ำพระทัยของพระเจ้า กลับมาสู่กระหายหาพระคำของพระเจ้าที่เป็นความจริงนะ ที่จะปลดปล่อยเราจากการผูกมัดของสิ่งต่างๆบนโลกนี้ได้ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นนะคะ ที่สามารถช่วยเราได้เนาะ เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าค่ะขอบคุณที่พระองค์ทรงชี้หนทางสู่ประตูแคบ และขอบคุณที่พระองค์ทรงเตือนใจเราอีกครั้งหนึ่ง ที่เราควรที่จะตั้งใจอย่างมาก เพียรอย่างมากที่จะเข้าสู่ประตูแคบนี้ และเราไม่ได้เดินเพียงลำพัง เรามีพระเจ้าเดินเคียงข้าง เรามีคริสเตียนเพื่อนร่วมทางของเรานั้นจะชูใจไปด้วยกัน ขอให้เราที่จะไม่ทอดทิ้งกัน ขอให้เราอย่าลืมกัน และดึงพี่น้องที่อยู่ในประตูกว้างนั้นกลับมาสู่ประตูที่นำไปสู่ความรอด นั่นก็คือพระเยซูคริสต์ ขอพระองค์ที่ทรงโปรดเสริมกำลังและชูใจเรา รวมไปถึงเด็กๆของเราที่เราจะไม่ทิ้งพวกเขา แต่เราจะเป็นผู้ปกครองที่สัตย์ซื่อ เพราะว่าเราต้องรับผิดชอบกับพระเจ้าในการนำเด็กๆเข้าหาพระเจ้าด้วย แล้วก็ฝากครอบครัวของเราทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ